พระคาถาบทนี้ อยู่ในสมัยพุทธกาลที่พระพุทธเจ้าได้ทรงเมตตาให้เทวดาองค์หนึ่ง ที่กำลังหมดอายุขัย จะต้องลงไปเสวยกรรมในนรก แต่เทวดาองค์นี้ มีความกลัวมากที่จะต้องลงไปเกิดในเมืองนรก จึงดิ้นรนทุกวิถีทางที่จะไม่ให้ไป แต่ก็ไม่มีใครที่จะช่วยเหลือได้ แม้แต่องค์พระอินทร์ แต่ยังโชคดีที่ได้พบพระพุทธเจ้า และทรงแนะให้ภาวนาคาถาบทนี้ จะได้มีอายุยืนนานต่อไป เพื่อที่จะได้ใช้เวลาที่เหลืออยู่นี้ บำเพ็ญภาวนาใช้หนี้กรรมที่มีอยู่ให้หมดไป พระคาถาบทนี้ จึงมีพุทธานุภาพมาก ในเรื่องของการมีอายุยืนยาว และยังทำให้สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยอย่างง่ายๆอีกด้วย ผู้ที่มีสุขภาพไม่ดี หรือขี้โรค หรือป่วยเป็นโรคที่รักษายากแล้ว พระคาถาอุณหิสสวิชัยนี้ เป็นคาถาสืบชะตาต่ออายุ หายจากโรคภัยไข้เจ็บ ท่านว่า ควรหมั่นสวดท่องภาวนาเป็นประจำ จะหายได้โดยเร็ววัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อัตถิ อุณหิสสะ วิชะโย ธัมโมโลเกอนุตตโร สัพพะสัตตหิตัตถายะ ตังตวังคันหาหิเทวเต ปริวัชเช ราชทันเท อะมนุสเสหิปาวเก พยัคเคนาเควิเสภูเต อกาลมะระเนนะวา สัพพัสมามะระนามุตโต ตะเปตวากาลมาริตัง ตัดเสวะอานุภาเวนะ โหตุเทโวสุขีสัทธา สุทธสีลังสมาทายะ ธัมมังสุจริตังจเร ตัดเสวะอานุภาเวนะ โหตุเทโวสุขีสัทธา ลิขิตังจินติตังปูชัง ทารนังวาจนังคะรุง ปะเรสังเทสนังสุตตวา ตัสสะอายุปวัฏฐตีติ